สวัสดีครับ เคล็ดลับกับนักพิษวันนี้ ขอนำเสนอ พระพุทธชินราชอินโดจีนครับ พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก ที่มีความงดงามที่สุดในโลก ซึ่งในปีพ.ศ. 2485 อันเป็นห้วงเวลาสงครามอินโดจีน คณะกรรมการพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ได้จัดสร้างพระพุทธชินราชอินโดจีนขึ้น เพื่อให้ทหารมีพระเครื่องไว้ติดตัว เป็นขวัญและกำลังใจยามศึกสงคราม พุทธลักษณะเป็นพระหล่อเนื้อโลหะผสม โดยมีทองเหลืองเป็นหลัก จัดสร้างจำนวน 84,000 องค์ ประกอบพิธีตามตำราวัดสุทัศน์อย่างสมบูรณ์ มีสมเด็จพระสังฆราชแพรเป็นองค์ประธาน มีพระเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยร่วมพิธีปลุกเสก อาทิเช่น หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงปู่ใจวัดเสด็จ และหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามเป็นต้น พระพุทธชินราชอินโดจีน3องค์นี้เป็นพระแท้แน่นอน มาพร้อมบัตรรับรองพระแท้ องค์ที่1เป็นพิมพ์สังคติ องค์ที่2เป็นพิมพ์แต่ง และองค์ที่3เป็นโค้ดจุฬามณีครับ สำหรับเคล็ดลับในการพิจารณาว่าเป็นพระแท้นั้น ขอให้ท่านสังเกตตรงโค้ด ในส่วนที่เป็นอกเรา ส่วนปลายจะต้องคมชัดลึกมาก คล้ายกับฟ้าผ่าครับผม ในส่วนของพระพุทธชินราชอินโดจีนโค้ดจุฬามณีนั้น ก็ขอให้สังเกตตรงปลายของตัวรอจุฬา จะต้องคมชัดลึกลงไป และเป็นจุดครับ ขอบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช อำนวยอวยพรให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณครับ